ออกแรงทำอะไรไม่สร้างเหตุปัจจัยอะไรทั้งสิ้นเลย จะขออย่างเดียวเนี่ย จะเป็นหมีอย่างเดียวเนี่ยหมีขอ หมีขอ ขอขอขอ ยกมือไหว้กล้องปลกปลกอยากได้นั่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ขอจากแฟนคลับ ขอปลกปลกอยากได้นั่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอ้ ขออย่างเดียวเลยเป็นหมีขอเลย แต่ยามรวยแล้วนี่ไม่เคยเห็นคนที่ไปยกมือไหว้เขาปลกปลกขอเขาเนี่ย เวลายามรวยยามมีสุขเนี่ย ไม่เคยนึกถึง ไปขอจากพระขอบารมีพระขอบารมีครูบาอาจารย์ขอเทวดาช่วยแต่พอเวลาได้ดีมีสุขแล้วไม่เคยนึกถึง ไม่นึกถึงพระไม่นึกถึงครูบาอาจารย์ ไม่นึกถึงเทวดาที่มาออกแรงช่วย เหลิงลำพอง โอหัง นะครับตอนเป็นคนก็ไปไหว้มือปลกปลกขอให้แฟนคลับช่วย ไหว้มือปลกปลกขอให้แฟนคลับช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ จะเอาตัวไม่รอดทางการเงินให้แฟนคลับช่วยที พอแฟนคลับช่วยแล้วนะ ได้เงินได้ทองสมใจแล้ว ก็มาด่ากราดแฟนคลับ ด่าสัตว์เสียเทเสียหยาบๆคล้ายๆนะครับคนพวกนี้ก็ ไม่ได้ มีความสำนึกอะไรในบุญคุณของคนอื่นความกตัญญูกตเวทีไม่มี นะครับเป็นคนที่ เป็นคนดีปลอมๆที่พระท่านเรียกว่าเป็นคนที่ คนดีปลอมดีแบบปลอมๆมาปลอมว่าปลอมเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในสังคมก็มีเยอะแยะ ก็มีคำทำนายจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านว่าหลังจาก จบ ยุค สงครามพระศึกพระ ศึกพระไม่ใช่ไป ให้พระลาสิกขานะไม่ใช่ศึกสอเสือนะเป็นศึกสอสลา ศึกพระก็คือกับสงครามพระ นะครับจบจากยุคที่พระรบกันเนี่ยศึกพระเนี่ยนะครับก็จะเป็น มหา นะครับมหาวิกฤตภัย นะครับทั้งลมพายุแผ่นดินไหวน้ำท่วมคลื่นสึนามินะครับ ที่หลวงปู่ศิลาทำนายไว้เมื่อปีกลายปีที่แล้วนะว่าจะเกิดในปี 2573 นั่นคือมหาวิบัติภัย ในปี 73 หลังจากจบสงครามพระศึกพระแล้วก็มหาวิบัติภัยนี้แล้วเนี่ยนะครับคนที่ดีปลอมๆจะมีความ วิบัติชิบหายไป จะเหลือแต่คนที่มีศีลมีธรรมที่เจริญอยู่ได้ตั้งอยู่ได้ดำรงอยู่ได้ นะครับนั่นก็เป็นเหตุที่มาที่ไปว่าอาจารย์ถึง ชักชวนพวกเรานะครับกัลยาณมิตรทุกท่านให้ไปอยู่ ด้วยกันที่ชุมชนพระโสดาบัน นะครับหนึ่งเพื่อที่จะ หลีกออกจากภัยหลีกออกจากเส้นทางภัยมหาภัยพิบัตินะครับ สองคือไปอยู่ร่วมกันในชุมชนคนมีศีลมีธรรม เพื่อให้คนมีศีลมีธรรมได้มีโอกาสปกป้องดูแลกันและกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เชิญชวน